สวัสดีครับ 3VERSHOT มาแล้วครั้งนี้อยู่ในเกม Luna Origin วันนี้มากับ ID สุลต่านที่มีนามว่ามิโอะจัง ที่มีฉายาว่าบอสเซิร์ฟ3กับการสุ่มตู้ยูและอยู่ในช่วงกิจกรรมของทาง Luna ก็คือของหายแจกคืนตั้งแต่วันที่ 25 จนถึง 3 มกราคมเพียงตีบวกนิวมูนบวก 6 ขึ้นไปเนี่ยหรือผสมสัตว์เลี้ยงพาหนะล้มเหลว Luna เขาแจกคืนเลย 10 ครั้งนะครับไม่ว่ายังไงเนี่ยเราไปดูบางช่วงบางตอนของมิโอะจังกันเลยครับ อันนี้เป็นบางช่วงบางตอนนะครับต้องบอกก่อนเลยนะว่าตัวจริงนั้น2ชั่วโมงกว่าๆครับน่าจะดูกันตาแตกเลย ตัดบางช่วงบางตอนที่เป็นไฮไลท์มาให้ดูกันนะครับ มาแล้วครับสัตว์ยู มาอีกตัวนึงครับ เรียกว่าลอยกันรัวๆเลยนะฮะ ยูได้มาอีกหนึ่งตัวแล้ว โอเค และตอนนี้ก็ Collection U ครบแล้วครับ1 Collection บวกค่าทักษะไปอีก45ตึงๆครับ จากนั้นในกิจกรรมนี้ก็บอกนะว่าผสมสัตว์เลี้ยงนะครับ10ครั้งเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าผสมสัตว์ยู จะมีโอกาสได้อะไรยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวให้ภาพมันเล่าเรื่องแล้วกัน ใส่ไปแล้ว4ตัวครับ3 2 1ลุ้นครับ รอบแรกครับ อันนี้ผมขอก็รอนะครับ ในการกู้คืนสัตว์เนาะ โอเคมาอีกหนึ่งรอบครับ ปังเข้าไปจาราสนะครับ จาราดหรือว่าจาราสนั่นเองและทำให้คอลเลคชันที่2มาแล้วครับ ไปเอาสัตว์อยู่ล็อกปลดล็อกมาก่อน มาที่คอลเลคชันกัน ยัดไปเลยจ้า ในจังหวะนี้นี่เสียงในดิสก็เฮฮาเจี๊ยวจ้าวกันเลยนะครับ โอเคครับทุกคน คอลเลกชันที่ 2 อีก 30 ครับ ค่าทักษะ ปึ้ม เดี๋ยวไปดูบางช่วงบางตอนหลังจากที่ได้คอลเลกชัน U ทั้ง 2 อันแล้วนะครับ ไปตีบอสตัวนี้กัน คนเดียวแบบโซโล่นะ แล้วก็ในระหว่างคลิปต่อจากนี้ อันนี้ผมต้องย้ำเลยนะครับว่าไม่ได้กรอนะครับ นี่คือ speed จริงๆ damage จริงๆ ไม่ได้เร่งความเร็วเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห เลือด อ่ะ ดูกันไปยาวๆนะครับ ในระหว่างนี้นะครับ ก็อาจจะมีตัวละครบางคนนะครับ เขาอยาก มา แจมบอสนะครับ แล้วก็อยากจะมาแบบ ฆ่าสุลต่านเนาะ แต่นี่คือสุลต่านนะครับ การที่จะมาลาสจะมาอะไรก็ ให้ภาพเล่าเรื่องแล้วกัน อันนี้ย้ำอีกรอบนะครับ สำหรับใครที่มากรอดูนะครับ ไม่ได้เร่งความเร็วนะครับ เวลาจริงๆนะดูข้างล่างได้เลยนะครับ 18:17 น.นะ อ้าว โดนปลายดาบ ตายซะงั้น โห ตายไวกว่ามอนอีกอะ เพื่อนๆสังเกตทันไหมเมื่อกี้ นะครับ ก็ทุกอย่างให้ ภาพมันเล่าเรื่องในนี้ทั้งหมดนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เล่นเซิร์ฟ3แล้วก็มาเล่นคนเดียวหรือว่ายังไม่มีกิลอยู่อยากจะย้ายกิลอะไรอย่างงี้นะครับ ก็ทักเข้ามาในกิลได้ เดี๋ยวจะมีน้องๆ HR ประจำกิลเนาะ เขาคอยต้อนรับสำหรับทุกคนที่อยากจะเข้ามาร่วมอยู่ในกิลฮาเลมนะครับ ก็สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามา ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ต้องบอกว่าไม่ได้ต้องการจะมาขิงหรือมาอวดอะไร แต่แค่อยากจะบอกว่า มีคนทำสำเร็จแล้วนั่นเองนะครับ เพราะว่าสัตว์ยูในการที่จะทำคอลเลกชันเนี่ย ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่ามีเซิร์ฟอื่นเนี่ยเขาทำกันเสร็จสมบูรณ์หรือยัง แต่ว่ามันสามารถทำได้ นั่นเอง นั่นคือสิ่งที่ อยากจะทำคลิปนี้แล้วก็คุยกันแล้วเอามาลงนั่นเองนะครับ ส่วนใครที่บอกว่าโอ้ยเปิด stat เขาดูให้หน่อยมารีวิวให้หน่อย ยังมีอีกหลาย ๆ อย่างที่เขายังทำไม่เสร็จนะครับ เขาอยากจะให้ สมบูรณ์ก่อนแล้วถึงจะ เอามาพูดเอามาแจกอะไรอนาคตเนาะเดี๋ยวต้องคุยกันทีนึงว่าพร้อมเปิดหรือเปล่า นะครับ นี่เป็นไงครับ ใจสู้ด้วย ก็ตอนนี้นะครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับใครที่แวะเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ใครดูแล้ว ยินดีกับเขาก็กดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยละกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ